สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเล่นจำลองเครื่องร่อนจากที่เราปวดหัวกับ The Strongest Battleground มานานนะ เราก็จะต้องมาเล่นจำลองเครื่องร่อนนะครับทุกคนซึ่งมา ตอนนี้ผมก็ค่อยๆฟาร์มมาแล้วนะครับ ก่อนจะเปิดคลิปเพราะคลิปมันดับนะ เมื่อกี้ โอเคงั้นผมจะค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเค นี่เราจะต้องเริ่มค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีเงินให้คือครบทุกอย่าง และเป้าหมายของเราคือการต้องซื้อของทุกอย่าง หมายความว่าผมจะต้องซื้อ ผมจะต้องเก็บตังค์ให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้ แล้วก็การเก็บเหรียญหนึ่งครั้ง จะทำการเพิ่มเงินให้เรา ยี่สิบเหรียญนั่นเอง ซึ่งเราสามารถไปต่อได้เลย ผมอยากจะซื้ออันนี้แบบใหม่จะได้ควบคุมได้ แต่ผมไม่สามารถควบคุมได้ ดังนั้นถ้าผมจะเพิ่มระยะทางผม ผมจะต้องซื้ออย่างแรกคือผมจะต้องโอ้ ไปให้ไกลที่สุด ไปเก้าสิบเจ็ด ยังไม่พอสองร้อย ผมต้องการสองร้อยห้าสิบเพื่อที่จะไปซื้อปืนใหญ่อันใหม่ครับ จะได้ยิงได้ไกลและได้ตังค์เยอะขึ้น แปดสิบสามเองเหรอ โอเคสองร้อยหกโอเค
อีกสองเวลจะไปโลกสองได้
ไปเลยพุ่งอุ้ยอันนี้พุ่งไกลอันนี้พุ่งไกล โอ้โหไกลที่สุดแล้วได้สถิติใหม่ละได้สถิติใหม่ละ
อีกสองเวลจะไปโลกสองได้
โอเคต้องฟาร์มเงินต่อครับอืมอืมสถิติใหม่แน่โอ้โอ้เอือ ล้มกลายเป็นกับ อืม พุ่ง อู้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 เอาเอาเก็บเงินไม่ได้ นี่ตายอีกละ ก็สิบห้าใกล้ใกล้เคียงสถิติแต่ไม่มาก ไปต่อ ไป เฮ้ยผมถึงแล้วนี่ งั้นเราไปซื้อปืนใหญ่อันใหม่กันดีกว่า let's go เราต้องไปซื้อปืนใหญ่อันใหม่นะคะทุกคนซึ่งปืนใหญ่อันใหม่ อยู่ที่แคนนอนนั่นเอง เขาบอกว่าปืนใหญ่อันใหม่นั่นแหละดีมาก นี่ ซื้อ ไหนดูซิว่าผมจะลองมาทดสอบกันดูนะ วิ หน้าตาดีขึ้นเยอะเลย วู
ยิงไก้ลไหม
ยิงไกลขึ้นนะครับแต่
คุณทำไมสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ปืนใหญ่แต่เป็นเครื่องร่อน
นั่น ไปต่อครับทุกคนเราต้องฟาร์มแบบเน้นๆนะคะทุกคนอืม ผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มเข้าใกล้สถิติมากขึ้น ไปเลยพุ่ง ทำไมมันได้แค่แปดสิบเก้าวะทุกคน ตอนที่เราใช้ปืนเก่ามันเป็น เป็น เยอะกว่านี้อีกโอ้ อุ้ย ตกที่แปดสิบห้าได้ไงเนี่ย
คุณ คุณ
อืม ต่อ นี่
คุณกดตรงนี้ด้วยสิจะได้ไปเร็วขึ้น
พุ่ง อ๋อ มันกดคำเร็วใช่ใช่
เชื้อเพลิง
ใช่แล้ว มันกดได้เหรอเนี่ย
คุณไม่เคยเล่น
กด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 อุ้ยเก้าสิบหกเลย กดแล้ว มันต้องกดรัวๆใช่ไหม
ไม่เราต้องกดค้างไปเลย
กดค้างอ่ะเหรอ กูด
ก็เหมือนในเดอะซองเก็บไปด้วยตาผมสอนให้คุณกดค้างแต่คุณกดรัวๆทำไมล่ะ
อืน
เห็นยัง
ไม่เห็นหรอก เฮ้ย มันกดค้างแล้วมันได้เงินเยอะขึ้นด้วยเออ
ก็มันไปไกลขึ้นไง
สวยสวย ผมฟาร์มเงินชิวๆเลย ฟาร์มเงินชิวๆเลย ไป แล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นซะด้วยปุ้งแต่ตรงนี้ เหมือนได้เงินคูณสองเลยแฮะ โดยที่ไม่ต้องเติม
อีกหนึ่งเวล
ไปเลยปูมตกที่เก้าสิบห้า สวย ตอนนี้เราจะไม่ซื้อปืนอันใหม่นะครับ แต่เราจะซื้อ ซื้อปีกอันใหม่นะครับ
เดี๋ยวเข้าตาม
ปีกอันเก่ามันแบบว่าดูไม่ดีเลย ถ้าปีกอันใหม่เป้าหมายของเรานั่นแหละ คือสิ่งที่ยากที่สุด ไป ไปเลยไปเลยกดกดค้าง โอ้สามร้อยยี่สิบห้าละ
ไปซื้อปีกก่อนไหม
สวย ปีกไม่ได้เหรอ นี่ปีกเนี่ย มันต้องใช้เงินหนึ่งพันกว่า แล้วก็ต้องเอาเกรดปีก แล้วถ้าสมมติเป็นปืนล่ะ
ไม่มีปืน
โอ้แพงกว่าเดิมอีก
เขาเรียกว่าปืนใหญ่ไม่ใช่ปืน
ก็เรียกปืนได้ไงมันก็เป็นปืนนั่นตีปืนใหญ่โอ้ทำไมมันชอบเด้งมาพร้อมกับเพชรเนี่ย ปู โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
หรอทำไมคุณไม่กดล่ะ จะได้ไปไกลขึ้นอ่ะ
ก็ผมก็กดแล้วไง
เอามาเดี๋ยวลองให้
ไม่ต้อง กดเหรอ กดแล้วมันจะไปเร็วขึ้นเหรอเนี่ย
ใช่ คุณเกมน่าจะบัก
มันมีปุ่มด้านล่างกดเขา
เออแป๊บนึงหรือหรือคุณอาจจะต้องไปซื้ออันนั้นก่อนหลอดพลัง
ดื้อเอ้ยคุณ กดค้าง กดค้าง
อย่าตกน้ำ
ตก <laughs> เฮ้ย มันต้องกดค้าง เฮ้ย Amazing ว่ะ เฮ้ย ทุกคนได้แปดสิบห้าเลย สวยสวย ผมรู้แล้วต้องเล่นยังไง กดค้างอ่ะอ้าว ให้ทีนี้ผมกดค้างแล้วมันร่วง ให้ผมกดค้างแล้วมันร่วง
มาแล้ว
สงสัยเกมมันน่าจะบั๊กแหละ เราค่อยๆฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน กด กด กดค้างปูงไม่ทัน เด้งไกลเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมมันชอบขยับไปโดนตลอดเลย ไป พู เอออีกแล้ว ไปเลยอูม โอ้อีกแล้ว รู้สึกว่าเงินมันจะยังไม่พอนะ ไปเลย ปู ไป รวม โอเคสงสัยผมต้องฟาร์มเงินเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินก่อนนะทุกคน ตอนนี้เงินผมก็ขึ้นมาพันหนึ่งแล้วจากที่ฟาร์มมาหลายนาที ซึ่งตอนนี้ผมว่าเงินผมน่าจะเยอะแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พออยู่ดีเพราะผมต้องการ พันห้า ซึ่งตอนนี้ผมแค่มีพันพันสี่สิบหกอยู่เลย งั้นผมขอฟาร์มอีกสักหน่อยแล้วกันนะ แล้วผมจะไปสะสมเพื่อไปซื้อปีกอันใหม่ และตอนนี้เงินของผมก็พอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เวลาไปซื้อปีกอันใหม่ ปีกแมลงปอ และเราไปทดสอบดูกัน อย่างแรกคือเราจะชี้ขึ้นฟ้าให้สูงๆเลยไปเลยอุ้ยปีกแมงปออย่างไกล ปีกแมงปออย่างไกล โคตรเท่ วู้วู้วู้เงินขึ้นรัวเลย สวยครับ ชอบปีกแมงปอผมชอบ ไปไกลๆที่สามเจ็ดเลย ร้อยสามเจ็ดโคตรเท่ บอกเลยว่า ปีกแมง แมงปอโคตรไปไกล
ปีกแมง
ตุ้ม โอ้ดูสิทุกคน
จะบอกเลยให้ปีกแมงปีกแมงปองมันบังคับได้แล้วนะ
เอ้ย
ลองบังคับไปซัก
หรอ
ลองดิ
เออมันบังคับได้อยู่แล้วคุณผมรู้ละ
ก็จริงแต่มันบังคับเร็วกว่า
เว้ยมันบังคับเร็วกว่าตั้งเยอะเลย มันเร็วกว่าปีกธรรมดา
แต่ปีกอันสุดท้ายคือเร็วมากนะ
วิผมก็อยากลองเหมือนกันนะ เราไปดูราคาปีกอันสุดท้ายกันดีกว่า
รู้ไหมเราเคยทำแบบนี้ด้วยนะซื้ออันสุดท้ายก่อนอันแรก
อันนี้คือ question mark หรอ อันสุดท้ายอ่ะ ส่วนอันนี้ราคา หกพัน นะทุกคน ซึ่งเงินของเรายังไม่พอป่ะ เราไปดูส่วนของปืนใหญ่กันบ้าง อืม เป็น ปืนนี้ราคา สองพันห้าร้อย เรื่องเงินไม่มีปัญหา บอกเลยว่าหาง่าย บอกเลย เราเนี่ยก็แบบหาเงินง่ายซะเหลือเกิน ทุกคนก็ดูในวิดีโอได้เลย เดี๋ยวผมจะตัดนะ บอกเลยว่าแป๊บหนึ่งก็หาเงินได้เป็น ก้อนๆละใช่ไหม ยังไงเราก็แบบหาเงินไวอยู่แล้วใช่ป่ะ เพราะว่าปีกแมงปอนี่ช่วยเงิน ช่วยด้านเงินของเราเลย ไปพุ่งให้ไกล ไปร้อยสามเจ็ดเหมือนเดิม เราจะอยู่ประมาณร้อยสามเจ็ดร้อยสี่สิบได้ อืม ไปเลย ร้อยสามเจ็ด อ่า อืม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนฟาร์มเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ว่าผมจะเอาปืนใหญ่เพิ่มแล้วกันวันนี้เป็นวัน ตอนก่อนจะจบคลิปวิดีโอเราเอาปืน เราเอาปืนใหญ่อีกสักเครื่องหนึ่งสองพันห้า แล้วก่อนเราจะเอาเราจะมาตัดกันก่อนเราต้องหาเงินใช่ไหมล่ะเนี่ยผมขอตัดตอนหาเลยกันนะครับ Let's go ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมานานแล้วนะ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเริ่มมีของบางอย่างเข้ามาขายเยอะ จากที่ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีอันนี้ด้วย booster booster ไว้ค่อยคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แต่ สองอย่างนี้ ปีกแล้วก็ปืนใหญ่ เอาคลิปวิดีโอนี้ก่อน เดี๋ยว booster ค่อยคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มต่อแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อปืนใหญ่มาอันใหม่ป่ะ เราเราเรา เราไปฟาร์มต่อกัน โอเคนะคะตอนนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เงินของผมก็พอที่จะซื้อ ซื้อเลยนะครับ ซื้อปืนใหญ่ อันใหม่ นี่ ก่อนจะจบคลิปนะครับ เราจะลองมาทดสอบมันนะครับ ว่ามันจะทำให้เราไกลแค่ไหนเรามาดูกันนะครับโป้ง วู อย่างไกล อย่างเท่ มันยังสูงเลยอะทุกคนมันอย่างสูงอย่างเจ๋งเลยอะทั้งสูงทั้งเจ๋งอะ โอ้โหว้าวอย่างสูงอย่างเจ๋งเลย โอ้ เอก ก็นะทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะคะทุกคน ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะคะทุกคน และก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายสวัสดีครับ